สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้ก็เลยลองทำดูกับพี่น้องค่ะโอ้นะคะ เพราะว่าไม้มันหายากนะพี่น้องก็เลยมันเป็นไม้แบบนี้ก็เลยต้องอ่ะทำดูค่ะนะคะ ดอกสีน้ำเงินนะคะ พี่น้องก็เสียบมันก็แน่นอยู่นะ พูดถึงต้องใช้สองอันคู่ค่ะ พี่น้องค่ะ ต้องสองอันคู่นะคะนี่อ่ะไว้ไว้ทำใส่ต้นพระป่าค่ะพี่น้องนะคะ ต้นพระป่าต้นกฐินนะคะ ก็วัดก็มีเพิ่มด้วยแต่สั่งดอกมันมาก็ประมาณยี่สิบหรือสามสิบดอกไม่รู้นะคะ พี่น้องคะหรือห้าสิบดอกทั้งสองอัน ก็จะลองดูว่าไม้มันพอไหมนะคะ เพราะว่าอะไรมันก็ถ้าเสียบไปเลยก็คงหักค่ะ ขามันไม่ทน ขามันอ่อนมันสำหรับเป็นไม้ประดับนะคะ ถ้าจะทำเป็นต้นพระป่ากฐินต้องหาที่เสียบแบบนี้นะคะนี่ก็คือตัวอย่างก็โอเคค่ะ วัดแล้วนะคะ โอเค มันจะได้แน่นไม่หลุดอ่าพอบางครั้งอยู่ที่วัดดึงเข้าดึงออกเสียบหัก อันนี้มันอาจจะงอก็ได้นะคะ ถ้าไม่ระวังมันอาจจะไม่แข็งแรงเท่าที่เท่าเห็นไหมคะนี่อ่ะเนี่ยล่ะนะใกล้ก็จะใกล้ถึงอ่าเดือนเมษาแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เราก็จะได้ทำต้นพระป่ากันนะคะ ใครมีก็ทำต้นพระป่าไปถวายนะคะ พี่น้องเออขอบคุณทุกคนนะคะหนึ่งและหนึ่งแชร์จ้าประสมตอกชูนะคะทำบุญคิดดีได้ดีพี่น้องคะขนาดทำบุญไทยชีวิตนะคะสัตว์เดรัจฉานอ่าอีอีขี้คุกขี้ตารางอีขอทานเนี่ยนะคะ ยูทูบสายขอทานเนี่ยนะคะซอยเหลือมาตั้งสองปี พี่น้องเอ้ยเนาะนะพอถึงเวลาปั๊บเราหมดไปเกือบล้านนะคะพี่น้องแทงหลังเราหาทางจะไม่จ่ายคืนเงินเราเออนะคะพี่น้องหมดหมดหมดเว้นหมดกรรมแล้ววิบากกรรมก็ถือว่ามันไปค่ะบ่ได้ไปรอดหรอกค่ะพี่น้องมันยังมีคนจองกฐินมันเยอะนะคะมาเลยดิ้นออกมาดิ้นมาพูดใส่ร้ายป้ายสีโอ้กูทำบุญไปกับพี่น้องค่ะเอาบ่ได้หวังสิ่งตอบแทนหรอกสาธุอาหายไปแล้วก็เดี๋ยวก็ได้ไม่คือเก่านะถือว่าเราไถ่ชีวิตนะคะอ่าคนที่นะคะตกทุกข์ได้ยากคนแบบนี้นะคะเป็นบทเรียนค่ะพี่น้องนะคะอย่าไว้ใจโซเชียลนะคะพูดเอาดีใส่ตัวเองสุดท้ายนะคะมาหลอกล่อแม่ยก เอฟ ซี ทุกคนนะคะสายบุญเออเออนั่นแหละค่ะพี่น้องคะไปไล่ฟ้องเขาจังสันนันซี่กับมาบอกเขาว่าเขากันแกล้งเขาจังสันสีเขาก็เออรับหูรับตาพี่น้องซอยเหลือมาตลอดนะคะจนกูได้หมายพี่น้องเอ้ยอย่านะคิดว่ากูสิหมดเว้นหมดกรรมแล้วก็ยังไปสร้างเพิ่มอีกสร้างเพิ่มอีกโชคดีค่ะพี่น้องคือว่าสวรรค์มีตาให้เรายุตินะคะปลายคันไม่กลางคันนะคะปลายคันนะคะพี่น้องมันก็ยังต้องค่าใช้จ่ายอีกเยอะตอนนี้ก็เลยต้องออกมานั่งเห่าหอนอขอความช่วยเหลือจากแม่ยก เอฟ ซี นะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่นะคะป้าก็ได้ออกมาชี้แจงกับพี่น้องนะคะกับบ่เป็นหยังหรอกค่ะแล้วแต่คนสิเชื่อบ่ซื้อเชื่อกันได้ค่ะพี่น้องนะคะเราทำดีแล้วนะคะเราหมดเงินหมดทองหมดกำลังใจนะคะเพราะว่าเราโง่นะคะเราไปเชื่อคนชั่วเราคิดว่ามันเป็นคนดีนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะก็เป็นบทเรียนเด้อพี่น้องเด้อนะคะส้มทอล์กโชว์นะคะสายฟาดอะกูรู้กูแฉนะคะแล้วก็ทีมงานของอ่าบรรทักผสมเด้อพี่น้องนะคะก็เป็นกำลังใจนะคะทุกคน เอฟ ซี ทุกใดคนใดอ่าโดนหลอกนะคะยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะให้กำลังใจอย่าเอาอีนี้เข้าไปอยู่นะคะใน ใกล้ตัวเพราะนี่อีนี่มันมันเป็นโจรค่ะพี่น้องโจรคอยจะฉกอะไรทางนั้นเลยไว้ใจไม่ได้นะคะเพราะว่ามันงูพิษด้วย แย้ง อะไรนะแบบใครว่าแหวงกัดเรานะคะเราช่วยมาขนาดนี้แล้วทุกคนช่วยนะคะยังมาใส่ร้ายป้ายสีมันอย่างนั้นอย่างนี้นะคะมันไม่มีความจริงค่ะเราก็ตกเป็นเหยื่อมันแล้วนะคะเพราะว่าคารมปากมันนะคะมันก็อวดอ้างว่ามันเก่งอย่างนั้นอย่างนี้นะคะมีหน้าล่ะค่ะเขาถึงมันถึงมีศัตรูรอบด้านนะคะอีนี้มันไปไหนก็ไม่ได้มันก็หาว่าอู้ป้าไปมุดหลังบ้านมันไปขอนั้นป้าไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับใครนะคะหลังบ้านป้าก็ไม่มีมันไปสร้างเรื่องเองค่ะพี่น้องก็คือนะคะมันเจ็บใจมันเองนะคะเพราะว่าเราถอนตัวมันอ่านะคะเราไม่ช่วยเหลือมันอีกนะคะเพราะว่าเราปิดจ็อบให้แล้วนะคะแต่สุดท้ายเห็นไหมคะมันก็โกหกป้ามันบอกว่าคดีเนี่ยได้แน่นอนนะแลกคดีได้แลกคดีได้ป้าไม่เคยมาพูดเรื่องแลกแลกคดีนะคะมันเป็นคนพูดเองนะคะเพื่อจะเป็นการหลอกล่อให้เราช่วยมันให้ถึงฝั่งนะคะสิบสามคดีหมดมันเกือบล้านนะคะพี่น้องห้าหกแสนแล้วก็ป้าอีกด้วยนะรวมๆที่เราไม่นับนะเออเกือบล้านแหละค่ะพี่น้องอะบอกไปโลดโอเวอร์ไปนิดนึงแต่ว่ามันหลายแสนค่ะเกือบล้านบอกตรงเลยว่าป้าก็หมดเยอะเหมือนกันนะคะเพราะซึ่งมันไม่ใช่ ลูกหลานตัวเองญาติตัวเองก็จะเป็นขยะสังคมนี่เองค่ะพี่น้องนะคะเราก็ให้เป็นบทเรียนนะคะห่างไกลจากปิงนะคะควายตัวนี้หาแดกกับพระนะคะในโลกโซเชียลเขารู้กันทั่วโลกนะคะก็ถึงบอกไงเลยค่ะก็ดังออกมานั่งบีบน้ำตาเรียกร้องความสนใจเรียกร้องความสนใจว่าเนี่ยโดนถอดทิ้งโดนอันนู้นอันนี้บอกว่ากูผิดอ่ะอีส้มไม่ดีมันอย่างนั้นอย่างนี้มาไปเสี่ยมกันข้างหลังบ้านเพื่อจะเป็นการที่ใส่ความมันโอ้ยบอกนี่นะคะพี่น้องเมื่อก่อนมันไม่เห่าแบบนี้นะคะร้องห่มร้องไห้บีบคออ่าตัวเองจะตายหานะคะเวลาตอนนี้นะปีกกล้าขาแข็งนะคะให้รอดคดีรอดคุกมากี่ครั้งแล้วอีพวกนี้มันไม่เชื่อมันออกมานั่งด่าตัวเองนะคะพี่น้องออกมานั่งด่าตัวเองแต่งเรื่องเก่งมากนะคะจนป้าจึงยอมป้าไม่เคยได้คุยกับมันหลังบ้านหลักฐานเรามีหมดนะคะเดี๋ยวมันจะไปพูดยังไงอีแก่ขอทานหลังบ้านกับมันหาแดกด้วยกันนะคะขี้เหนียวมันไม่ได้รวยจริงหรอกค่ะนะคะอีนี้ไม่ได้รวยจริงเป็นแม่บ้านรับกวาดถูบ้านเฝ้าบ้านให้เขาเฉยๆนะคะอ่าทำไมมันถึงบอกมีแต่บ้านสามหลังสี่หลังห้าหลังก็เพราะอะไรมันเป็นขี้ข้าทำความสะอาดบ้านค่ะนะคะป้าก็คิดว่ามันไม่รวยหรอกถ้ามันรวยอ่ะมันต้องช่วยอีนี้มาแล้วสิบสามคดีนะคะอันนี้มันมาให้พวกเราแม่เมียฝรั่งหลายๆคนเนี่ยนะคะอยู่ต่างประเทศเนี่ยช่วยกันอ่าอ่านะคะช่วยเหลือมันสงสารอย่างนั้นอย่างนี้หากินกับคนมีเงินว่างั้นเถอะนะคะคนไหนไม่มีเงินเห็นไหมมันรู้ว่าป้าไม่มีเงินเนี่ยอุ้ยออกมานั่งถมถุยด่าอย่างนั้นอย่างนี้อีสัตว์เวลากูไม่มีเงินเนี่ยนะนะกูให้มึงช่วยเหลือมึงมาตั้งสองปีนี่อีสัตว์หมานะคะตัวมึงยังไม่มีอันจะแดกมึงต้องออกมานั่งด่าคนอื่นเขาเออนะอีควายไม่ดูตัวเองเลยนะเนี่ยกูกูด่าอีดอกไม้นะคะเนี่ยอ่ะอุทิศส่วนกุศลให้มึงเด้อเนี่ยค่ะสิบยูโรนี่เด้อค่ะเด้อมึงได้อีปอบอีฮาลากมึงนะคะกูเพิ่งจะโอนเงินไปทำบุญวัดหนึ่งวัดถึงไทยเคยทำนะคะกูไม่เคยหิวแสงไม่เคยให้เอาออกท่านเอาออกมาอันน่าอ่าอ่าอยู่หน้าจอเด้อกูบอกบ่บ่ต้องบ่ออกบ่ออกบ่ออกสื่อเด้อค่ะเด้อหลวงพ่อ นะคะทุกครั้งแล้วอ๋อรู้รู้แล้วล่ะโยมส้มนะคะท่านก็รู้นะคะว่ากูทำบุญอ่ะปิดทองหลังพระกูไม่เคยนะคะเอามาต่อยอดมาต่อนั่นต่อนี่นะคะกูมีแต่สร้างบุญสร้างกุศลเออนะคะคนนับหน้าถือตากูไม่เคยไปหลอกลวงไม่เคยไปขอยืมใครนะคะวัดวาอารามทุกครั้งเนี่ยเราทำบุญเข้าวัดตลอดนะคะนะอีสัตว์หมามึงเห็นกูมากูบุญใจบุญขนาดไหนกูโดนมึงฆ่ากูทั้งเป็นแท้ๆหมดเงินไปเท่าไหร่กูก็ไม่มีเงินเนี่ยกูอะกูก็ต้องเริ่มต้นสร้างบุญใหม่ค่ะพี่น้องนะคะบุญบารมีกูก็สั่งซื้อดอกไม้สองอะไรก็มาทำนะคะนวลเต็มโต๊ะเลยค่ะ นะก็ถือว่าเราเราวิบากกรรมมันหมดไปแล้วค่ะนะเจ้ากรรมนายเวรหมดแล้วนะคะหูตาสว่างกะจุดธูปจุดเทียนนะคะทำบุญไปกับเอ่ยหาน้องโม่น้ำค่ะพี่น้องคนที่เฮาเขาซอยเหลือนะคะถูกถูกการกระทำเดี๋ยวกรรมจะตามสนองมันค่ะพี่น้องนี่แหละก็ให้เป็นบทเรียนเด้อพี่น้องเด้อนะคะนี่เห็นบ่ค่ะพี่น้องป้าก็เลยเอาคาถาไอตัวนี้หนักนะคะเป็นทรายเพราะชอบเวลาลมมามันมันหนักไงแต่เวลาอุ้มเนี่ยก็ต้องระวังนะคะไม่รู้ว่าอุ้ยเอาไปทีเนี่ยหนักนะคะใครจะอุ้มไหวไหมเนี่ยหนักค่ะพี่น้องนะคะจะต้องเอาไปตั้งไว้อย่างเงี้ยนะคะแล้วเสร็จแล้วก็เอามาต้องเอามาเอ่อเอ่ออะไรวางบนโต๊ะนะป้าจะต้องหากระถางใหม่ค่ะพี่น้องเพราะว่าอันนี้ถ้าหล่นแตกก็แตกเลยอันนี้เอามาเสียบไปชั่วคราวเฉยๆอันนี้จะไว้ประดับในบ้านค่ะนะคะป้าจะทำดอกไม้เสียบในบ้านเป็นกระถางแล้วก็ดอกไม้นี่มันมีเยอะอันนี้แค่สำรองดูลองทำดูนะคะเนี่ยอ่ะอีดอกอีดอกนะคะอีดอกอีดอกถ้ามึงดอกสวยขนาดนี้น่ะเออมึงคงมีบุญวาสนานะคะอีสัตว์หมานะคะอีเป็ดนะคะอีควายกระทิงอีปิงดูดเลือดนะคะอีขอทานออนไลน์นะคะแดกกับพระมาหาว่ากูไปด่าพระมันอีกแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่แม่นนะ มึงนี่นะพัวพันอยู่กับพระตลอดพี่น้องมึงกูได้ยินข่าวว่ามึงนี่ไปหาแดกกับพระซื้อโทรศัพท์ไปพระอันนั้นอันนี้โอ้ยอีหาหลากมึงเลยนะคะดีที่อวตารตอนนี้มันไปโยนความผิดให้อวตารเท่านะคะว่ากูไม่รู้เรื่องอย่างนั้นอ๋อไปโดนไอ้นี่อันนี้เห็นไหมคะมันทำความผิดแล้วเนี่ยมันไปโยนความผิดให้คนอื่นหมดมันจะทำให้คนตีกันอีสัตว์หมาตัวเนี้ยมันไปล่อซื้อค่ะล่อซื้อเอาผลประโยชน์หลอกอวตารเท่าเนี่ยช่วยเหลือมันนะคะให้ออกมานั่งแฉฝ่ายตรงข้ามนะคะเอออันนี้กูก็อ่ะรอดูค่ะใครจะโกหกใครนะคะนะเพราะว่ามันมันโกหกเรานะคะว่าอยากได้นะคะคดีให้จบนะคะบอกว่าเนี่ยเออถ้าจบไปแล้วเนี่ยจะแลกคดีให้เลยแลกคดีให้เลยที่ไหนได้มันยังไม่ได้ไต่สวนนะคะไต่ถังเลยนะคะอีสัตว์หมาตัวนี้มันจะหลอกล่อให้เราเอาเงินไปหมดเราก็กับน้องนะคะก็เชื่อมันนะคะพี่น้องก็คิดว่าเราก็นะคะระวังเต็มที่แต่คารมปากมันนะคะพอมันรู้อย่างนี้นะมันหาแดกกับอีเซียมตัวหนึ่งหลังบ้านนะคะอีแก่ตัวหนึ่งเนี่ยหาแดกด้วยกันค่าน้ำมันค่าแดกค่านุ่นหากินหลายทางกับพี่น้องค่ะหาแดกหลายทางเงือดไหลพี่น้องเงือดเงือดอ่ะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อนะจากประสมทอล์กโชว์นะคะกูรู้กูแฉนะคะพี่น้องอ่ะให้เป็นกำลังใจทุกคนเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเจอกันนะจ๊ะสวัสดีจ้า